ปรบมือดังๆค่ะให้กับการแสดงนะคะของชมรมนาฏศิลป์ในชื่อเพลงกล่อมค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
โอ้ อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่นี่เอ๋ย เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่จะเฮ เพลงกล่อม ว่าขวัญอายขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่จีเอาเดือนต่างใต้เอาลมไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่ของข้าโอบกอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนมอนเก่า อย่าลืมปลาลาปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังนาลูกนะ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เเองน้ำตา เออ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต่อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่น้องมอนเก่า อย่าลืมปลา ปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังดาลูกดา โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เออ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือควายเปล แม่นี่จีเฮเพลง กล่อม
ปรบมือดังๆเลยนะคะ ให้กับการแสดงชุดนี้ในชุดเพลงกล่อมนะคะ ตื้นตันใจจนน้ำตาคอเบ้าเลยนะคุณแม่บางคนเช็ดน้ำตาแล้วเป็นการแสดงของชมรมนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งยิ่งนับวันนับวันเนี่ยชมรมนาฏศิลป์ของเราเนี่ยนะคะ จะแสดงได้กินใจผู้ชมติดตราตรึงใจมากๆต้องขอชื่นชมนะคะ กับคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะ คุณครูสาวิตรีชูจันทึกคุณครูสุดาทุวพัฒน์แล้วก็คุณครูในกลุ่มสาระศิลปะทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะลำดับต่อไปเหมือนนักแสดงพร้อมแล้ว พร้อมรับรางวัลแล้วนะคะ แล้วก็คุณแม่นี่เป็นได้ทุกบทบาทจริง ๆนะคะ ต้องชื่นชมมากเลยนะคะเด็กๆเข้าแถวยืนชิดกันลูกนะคะ เรียนเชิญนะคะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ดร.จำเริญศรีมารัตน์นะคะ ได้มอบนะคะ ของที่ระลึกนะคะ เงินรางวัลนะคะ ให้กับเด็กๆนักแสดงนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ เก่งมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะท่านผอ.จะส่งรายการชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ <laughs> เนี่ยจะมีนักร้องอีกสักหน่อยนะคะส่งเลยจริงๆนะคะรายการชิงช้าสวรรค์ต้องเข้าแล้วนะคะโดยเฉพาะนักแสดงนำนี่นะคะทุกบทบาทจริงๆวันภาษาไทยยังเป็นแก้วหน้าม้าอยู่เลยนะคะตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วนะคะเก่งมากแสดงได้สมบทบาทตีบทแตกจริงๆนะคะก็ต้องชื่นชมเลยนะคะสำหรับการเสียสละเวลาของคุณครูนะคะฝึกซ้อมแล้วก็สละเวลาของเด็กๆโดยการแบ่งเวลาที่ถูกต้องเรียนก็เก่งด้วยนะคะแสดงก็เก่งด้วยนะคะถือว่า เด็กๆทำหน้าที่วันนี้ได้ดีมากจริงๆนะคะ คุณแม่ท่านใดอยากจะติปเพิ่มนะคะลุกมาได้นะคะคุณแม่คะ <laughs> นะคะแสดงกินใจจริงๆนะคะสำหรับการแสดงของชมรมนาฏศิลป์ของเรานะคะของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลนะคะนั่นก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงความตั้งใจความมุมานะอดทนนะคะในการฝึกซ้อมนะคะแล้ววันนี้เขาแสดงออกมาด้วยใจจริงๆนะคะแสดงให้กับคุณแม่นะคะคุณครูนะคะได้เห็นและซึ่งวันนี้ก็แน่นอนว่าคุณแม่คุณครูผู้บริหารทุกๆคนนะคะแล้วก็ ซาบซึ้งนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ยินดีกับเด็กๆด้วยนะคะที่วันนี้ทำได้ดีมากๆนะคะรู้หน้าที่ของตนเองเรียนก็เก่งจะทำอะไรก็ทำได้ดีเพราะทุกคนรู้หน้าที่นะคะ เก่งมากทุกๆคนเลยนะคะเรียกได้ว่ายิ่งนับวันแสดงนักแสดงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะซองก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะแต่แสดงได้ดีทุกคนเลยเด็กๆน้อยๆน่ารักนะคะเก่งมากๆนะคะกับการแสดงชุดเพลงกล่อมในวันนี้นะคะ มีการแสดงเป็นลำดับขั้นเป็นลำดับตอนตั้งแต่อนุบาลมาประถมตอนนี้จนลูกโตกว่าแม่แล้วนะคะสูงกว่าแม่แล้วนะคะดีงามมากจริงๆนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้กับเพลงกล่อมนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูสาวิตรีชูจันทึกนะคะคุณครูสุดาทุวพัฒน์แล้วก็คุณครูกลุ่มสาระศิลปะนะคะ เดี๋ยวขอคุณแม่ <laughs> มีคุณแม่มีลูกมาลำด้วยไหมคะเนี่ย มีค่ะโอ้มายืนชิดขอบเวทีเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันคุณแม่เรียนเชิญคุณแม่ด้วยนะคะ จัดลำดับเลยนะคะครูโอ๊ตตัวเล็กมาอยู่ข้างหน้าเลยลูก ชุดสีฟ้ามาอยู่ข้างหน้าเลยจ้า ต่อไปชุดสีขาวเลยค่ะสองฝั่งเลยเรียนเชิญคุณแม่นะคะที่มีคุณลูกนะคะที่ร่วมแสดงในชุดการแสดงเพลงกล่อมนี้ด้วยเรียนเชิญคุณแม่ถ่ายภาพร่วมกันได้เลยนะคะคุณแม่ลุกมาได้เลยนะคะถ้าคุณแม่
เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า
เรียนเชิญค่ะ
อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังดาลูกดา
ฝั่งนี้ยังได้นะคะคุณแม่มาฝั่งนี้โอเคค่ะ
โคราชบ้านเองเขาใหญ่
โอเค
แนวเพลงพง
<laughs> สวยงามมากนะคะก็ขอบพระคุณผู้ปกครองด้วยนะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะในทุกกิจกรรมของทางโรงเรียนของเรานะคะโดยเฉพาะ นักแสดงนะคะที่จะต้องตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวสวยงามเห็นเช้ามานะคะก็สวยงามกันมาแล้วนะคะ <laughs> ยิ้มจ้ะลูกยิ้มค่ะมา ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับคุณแม่ดีเด่นนะคะช่วงนี้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนั่งพักผ่อนก่อนนะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะโอ้โห ชมรมนาฏศิลป์ของเรานะคะยิ่งมีเด็ก <laughs> นะคะสนใจสมัครชมรมนี้มากขึ้นนะคะนอกจากจะ ฝึกของความอดทนความมุ่งมานะแล้วนะคะก็ยังได้ความสวยงามด้วยนะคะ